ผมจะไม่เซ็นปกเทปให้อีกต่อไปแล้วมันชักจะ คือมันไม่ใช่ตัวตนผมแล้วนะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ว่าจะประกาศด้วย เอ่อผมจะไม่เซ็นปกเทปให้อีกต่อไปแล้วนะครับฝากบอกทุกคนด้วยนะครับเพราะว่ามันชักจะ คือมันไม่ใช่ตัวตนผมแล้วนะเพราะฉะนั้นมันเริ่มเซ็นเยอะแล้วเซ็นวันๆมีแต่เซ็นเทปผมไม่ได้ออกเทปอะไรแล้วเลิกไปนานแล้วไม่ต้องมาให้เซ็นแล้วไม่เซ็นแล้วนะครับ เพราะมันมันไม่ได้เอ่อมันไม่ได้เป็นการยอมรับผมในสถานะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เซ็นให้แล้วกันนะครับถ้ารักกันก็ทักกันได้แต่ไม่ต้องไม่ต้องเอาให้มาให้ผมเซ็นแล้วกันนะครับเพราะผมไม่ไม่มันไม่ใช่ชีวิตผม มันจบไปนานละสิบกว่าปีนะครับฉะนั้นขออนุญาตฝากบอกกันต่อด้วยนะผมไม่เซ็นอะไรให้แล้วอีกต่อไปแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ใครก็แล้วแต่นะครับขออนุญาตนะครับเวลาเจอแล้วถ้าไม่เซ็นอย่าอย่าคิดว่าผมไม่มีไม่มีมารยาทนะครับขออนุญาตไม่เซ็นแล้วเพราะว่า เอ่อ มันไม่ใช่ตัวตนผมละผมเป็นคนที่ อืมต้องเป็นตัวตนของผมนะครับถ้ามัน เอ่อไปแกล้งเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันรู้สึกโกหกนะครับผมผมถือแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เซ็นให้แล้วนะครับฝากต่อบอกตัวนะบอกต่อด้วยนะครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ